ทราบให้เชื่อถือ
เดี๋ยวขอฝากทำคลิปสั้นๆไว้สักหนึ่งคลิปนะคะทุกคนเพื่อ
บนพื้นฐานของความจริง แต่ของเขาเนี่ยบนพื้นฐานจริงบ้างไม่จริงบ้างไม่รู้ แต่ให้เชื่อตามที่เขาสื่อสารฉะนั้นตรงนี้จะเป็นเหตุปกติ
อาให้คนที่ ตามหาช่องมาดามอ้วนจะได้หาเจอจะได้กดติดตามทิ้งไว้เผื่อว่า
ไม่ว่าจะเจอในระดับพื้นที่หรือในระดับที่เป็นรัฐบาลเขาดำเนินกลยุทธ์อยู่ใช่ครับผมครับ
เวลาที่
ครับ อันมาจะว่าไปแล้วก็เป็นอีกหนึ่งบทเรียนของเรานะ
อ่า
เราก็ค่อนข้างจะปล่อยปละละเลยมาใน
อีกช่องหนึ่ง มันถูกปิดกั้นการมองเห็น
เราไม่ว่ารัฐบาลไหนแต่เป็นหลายรัฐบาลนะใช่ไหมเสแม้ว่า
แล้วไม่ให้เรา
เรา
อ่าใช่เลยครับ
ไลฟ์สดเราจะได้มาไลฟ์ช่องสำรอง
ข้างทิ้งขว้างไม่ได้ดูแลแบบจริงจัง
อันนี้เป็นจุดอ่อนของเราพอระยะเวลาที่ยาวนานมาเดิมเนี่ยมันเป็นประเด็นลักษณะมนุษยธรรม
โอเคนะคะทุกคน จะเปิด ข่าวให้ฟังแป๊บหนึ่งนะคะ
อ่า
นะครับ แต่สุดท้ายมาเนี่ยพอการปล่อยปละละเลยที่ยาวนานหรือไม่เข้มงวดเนี่ย
ช่องอานมาค่ะเขมรกัง
มันเลยถูกมองเป็นสองมุม มุมที่หนึ่งว่าโอเคดำเนินการตามมนุษยธรรมเป็นความสัมพันธ์กับ
ลั่นช่องอานมาเป็นของเขมร
ประเทศเพื่อนบ้านยกตัวอย่างอานม้าเนี่ย เราก็เอ้ยตอนแรกเขาก็จะบอกขอเปิดตลาดก่อน
อ่า
อืม
ก็เป็นระดับชาวบ้านนั่นแหละเอามาเปิดตลาดเฮ้ยสักพักเขาก็จะมีกำลังประจำถิ่นของเขาแทรกซึมมา
อืม
ฟังประวัติ
เท่ากับว่าเราค่อนข้างเบ็ดเสร็จแล้วใช่ครับผมครับ
ฟังประวัติประเทศเขมร
แล้วไงเขามากร่างว่าเป็นของฝั่งเขมรได้ล่ะคะเสแมว
อันนี้ต้องจำไว้เลยครับเขมรจะทำทุกวิถีทางและการดำเนินกลยุทธ์ของเขาตั้งแต่ระดับเจ้านายใหญ่เลยนะฮะจนมาถึงเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้างานทำอะไรก็ได้เป็นการปฏิบัติการข่าวสารชื่อ ไอ โอ
อืม
นะครับจริงเท็จไม่สนใจสนใจอย่างเดียวให้ฝ่ายตรงข้ามและผู้สื่อข่าวต่างๆเข้าใจเชื่อไปตามเขา
อืม
อ๋อ
ความจริงเป็นอย่างไรไม่สนใจนะข้อเท็จจริงจริงหรือเท็จไม่สนสื่ออย่างเดียวว่าต้องการให้ตรงกับที่เขาคิดเช่นเขาต้องการสื่อว่าช่องอ่านมา ใช้กลยุทธ์ของการประชาสัมพันธ์นะครับซึ่งต่างกับการไลโอซึ่งปฏิบัติการข่าวสารประชาสัมพันธ์เนี่ยคือของเราเอาข้อเท็จจริงจริงๆแล้วก็ชี้แจงทำความเข้าใจให้ทราบให้เชื่อถือบนพื้นฐานของความจริงแต่ของเขาเนี่ยบนพื้นฐานจริงบ้างไม่จริงบ้างไม่รู้แต่ให้เชื่อตามที่เขาสื่อสารฉะนั้นตรงนี้จะเป็นเหตุปกติไม่ว่าจะเจอในระดับพื้นที่หรือในระดับที่เป็นรัฐบาลเขาดำเนินกลยุทธ์อยู่ใช่ครับผมครับ
จริง
ครับ อันมาจะว่าไปแล้วก็เป็นอีกหนึ่งบทเรียนของเรานะ เราก็ค่อนข้างจะปล่อยปละละเลยมาใน เราไม่ว่ารัฐบาลไหนแต่เป็นหลายรัฐบาลนะใช่ไหมเสแม้ว่าเรา
อ่าใช่เลยครับ
ข้างทิ้งขว้างไม่ได้ดูแลแบบจริงจัง
อันนี้เป็นจุดอ่อนของเราพอระยะเวลาที่ยาวนานมาเดิมเนี่ยมันเป็นประเด็นลักษณะมนุษยธรรม
อ่า
นะครับแต่สุดท้ายมาเนี่ยพอการปล่อยปละละเลยที่ยาวนานหรือไม่เข้มงวดเนี่ยมันเลยถูกมองเป็นสองมุมมุมที่หนึ่งว่าโอเคดำเนินการตามมนุษยธรรมเป็นความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านยกตัวอย่างอานม้าเนี่ยเราก็เอ้ยตอนแรกเขาก็จะบอกขอเปิดตลาดก่อน
อ่า
นะก็เป็นระดับชาวบ้านนั่นแหละเอามาเปิดตลาดเฮ้ยสักพักเขาก็จะมีกำลังประจำถิ่นเขาแทรกซึมมาเฮ้ยมาสร้างสัญลักษณ์ใช่ไหมก็ศาลตาอมก็เกิดขึ้นมา
อืม
ศาลตาอมก็เกิดขึ้นมาอย่างเนี้ยฉะนั้นเนี่ยเป็นวิธีการของกัมพูชาตลอดไม่ว่าจะหนองจานเฮ้ยจากมนุษยธรรมประชาชนประชาชนเข้ามาอยู่ก่อนและกำลังประจำถิ่นก็แทรกซึมเข้ามา และจากนั้นเนี่ยก็ไขสีแล้วก็สถาปนาว่าเฮ้ยอันนี้คือที่ของฉัน ไม่ต่างกันเลยแต่จากความยาวนานเนี่ยที่
อืม ใช่หน้าด้านน่ะ มันหน้าด้าน
ขนาดที่เอ๊ะมันเชิงปล่อยปละละเลยอะไรหรือไม่ตรงเนี้ยถ้าเป็นหรือสองหน้า ไอ้หน้าที่สองเนี่ยหน้าที่หนึ่งมองว่ามนุษยธรรมความสัมพันธ์ประเทศเพื่อนบ้าน
ครับ
พอหน้าที่สองประชาชนเฮ้ยหรือมันมีผลประโยชน์ในพื้นที่ ในธุรกิจสีเทา
ครับ
และทำให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงเนี่ยไปได้ประโยชน์จากไอ้ผลประโยชน์ในพื้นที่นั้นที่จะมีคุณลักษณะแตกต่างกันถ้าบริเวณหนองจานมันเป็นพื้นที่ราบมันก็จะไปสัมพันธ์พวกค้าของเถื่อนแรงงานเถื่อนอะไรต่างๆอย่างเงี้ย
อืม
นะครับถ้าเป็นพื้นที่เป็นไอ้ เป็นช่องเขาอะไรมันก็จะเป็นธุรกิจอีกแบบหนึ่งก็ไปสัมพันธ์ข้ามไปแล้วไปเจอ
ครับ
การพนันออนไลน์บ่อนการพนันอะไรต่างๆตรงเนี้ยเราคงจะต้องดูเหรียญสองหน้าแต่เหรียญสองหน้าเนี่ยมันจะดูจากกาลเวลาที่ผ่านมามันจะให้คำตอบว่าเฮ้ย
ครับ
มันเป็นเช่นนั้นจริงหรือไม่ใช่ครับผมครับ
ทีนี้ในการวางแนววางรั้วลวดหนามเนี่ยนะก็อันนี้พูดกันตรงๆว่าก็มีชาวบ้านมีพี่น้องประชาชนก็เปรียบเทียบเล็กน้อย ว่ากองทัพภาคสองวางแนวค่อนข้างกระชับดีรุกเข้าไป
ครับ ครับ
ในดินแดนของเรานั่นแหละแต่ว่าที่หนองจานนั้นเนี่ยเราเนี่ยโอ้ห่างมาสามร้อยเมตรสี่ร้อยเมตรจากรั้วจากหลักเขต
ครับ ครับ
มันเกิดช่องว่างตรงนี้เสแมวมีมุมมองยังไงบ้าง
คือถ้าในพื้นที่กองทัพภาคที่สองเนี่ยเขาเป็นพื้นที่ที่เผชิญหน้าของการปะทะสู้รบหนักหน่วงเลย
ใช่
ฉะนั้นแน่นอนมาตรการเขาเนี่ยนะครับเพื่อป้องกันการที่ฝ่ายนู้นจะลุกกลับมาหรือแอบกลับมาวางทุ่นระเบิดเขาก็ต้องมีความเร่งที่จะต้องไปวางเครื่องกีดขวาง
อ๋อ
แนวรั้วลวดหนามนะเขาต้องเร่งเพราะว่าเฮ้ยวางใจไม่ได้จริงๆต้องทั้งสิบเอ็ดพื้นที่เลยนะครับวางใจไม่ได้เลยทั้งพื้นที่เพราะกัมพูชาไม่เคยเคารพกติกาอยู่แล้วเพราะเสาวงเสาว่าอะไรไม่สนฉะนั้นตรงนี้กองทัพที่สองเขาเผชิญเหตุที่เป็นทั้งปะทะและสู้รบหนักเขาดำเนินการเลยกองทัพภาคที่หนึ่งนะครับพอหนองจานเนี่ยเป็นพื้นที่รับผิดชอบกองทัพภาคที่หนึ่งก็ดำเนินการเป็นขั้นตอนของที่จะเคลียร์พื้นที่ตรงหนองจานที่ผู้อพยพในอดีตเป็นกัมพูชามาอยู่และจนแทรกซึมกลายเป็นว่าเฮ้ย
Ja,
เขาเนี่ยมาอยู่แล้วตั้งแต่ปีสองห้าสี่สามเนี่ยเราแทบจะเข้าไปพื้นที่ตรงชุมชนนั้นไม่ได้เลย
ja, du kann.
พอสถานการณ์นี้เกิดขึ้นปุ๊บเราเคลียร์ไปได้เขาก็เร่งด่วนไปล้อมรั้วลวดหนามตรงพื้นที่ ที่เป็นการเป็นที่อยู่นั่นแหละครับของชุมชนก่อน
ครับ
นะครับส่วนไอ้แนวที่จะขยับมาอีกทีเนี่ยที่ว่าเส้นปฏิบัติการแล้วมาถึงลวดหนามเนี่ยก็คงเป็นลำดับต่อไปดังนั้นความเร่งด่วนติดกันเขาไปจัดการสถานการณ์หน้างานตรงนั้นก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยอาจจะค่อยมาขยับจัดการตรงแนวบริเวณเส้นเขตแดนเส้นปฏิบัติการ
Hm.
อืม
นะครับถ้ามองไงเราเช่นนั้นความเร่งด่วนต้องไปตรงนั้นก่อนเฮ้ยอย่าให้กลับมาล้อมรั้วเลยไม่เข้าพอดีไอ้จุดที่เขาอยู่กันนั่นแหละครับที่เป็นชุมชนเนี่ยมันก็ห่างจากไอ้ตรงนี้แหละเส้นไอ้ปฏิบัติการเนี่ยโอ้โหมันก็รวมๆห้าร้อยเมตรนะ
ใช่ใช่
สามร้อยถึงห้าร้อยเมตรประมาณห้าร้อยเมตรก็ไกลถึงทำให้แต่พอดีเนี่ยพี่น้องประชาชนไปอินกับเหตุการณ์ทั้งของพื้นที่ทัพภาคสองที่สามใต้ไงพอมาเทียบตรงนี้ก็บอกทำไมมันไปไกลจังอ่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราดูจากหน้างานเขาไปล้อมไอ้ตรงจุดที่พวกชุมชนอยู่ก่อนไม่ให้กลับมาแล้วจากนั้นการปฏิบัติการเนี่ยคงค่อยขยับไปที่ตรงเส้นปฏิบัติการใช่ครับผม
อืม ในอนาคตก็ขยับไปได้นะแต่
อืม
ต้องขยับเพราะตอนนี้เรายืนยันว่าเราได้มีการยึดพื้นที่ควบคุมพื้นที่อิทธิพลได้มากกว่าฝ่ายตรงข้ามและเหตุที่ทางพื้นที่ทัพภาคหนึ่งเนี่ยมันไม่ค่อยเกิดเหตุการสู้รบหนักเนี่ยเพราะมันเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ของกัมพูชาเหมือนกันเพราะเขารู้ว่าที่การสู้รบเนี่ยไอ้พื้นที่สี่เนี่ยมันเป็นพื้นที่ทำมาหากินของเขา
ที่ อืม
ที่ข้ามไปถึงคาสิโนและอะไรอื่นๆถ้ามีการสู้รบเนี่ยกระทบกระเทือนแน่เรื่องลูกค้าจะข้ามไปเรื่องคนไปทำงานจะข้ามไปเรื่องรายได้ต่างๆมันจะหายวูบเลยฉะนั้นเราถึงบอกไงเหตุการณ์มันถึงไม่เกิดหนักที่ทางปีกของทัพภาคที่หนึ่งกับ
อืม
อืม
กองกำลังใจบุรีศาสตร์ของฐานเรือนาวิกโยธินรับผิดชอบอยู่มันเลยมันหนักอยู่ที่ทางอีสานใต้เนี่ยครับผมใช่ครับ
อืมดังนั้นเราต้องปิดล้อมต้องกระทำยังไงฮะเพราะว่าพูดกันตรงๆก็คือมีพ่อค้านายทุนฝ่ายเราหรือแม้กระทั่งคนในเครื่องแบบ หลากสีนี่ก็ ทำมาหาประโยชน์กันอยู่ตรงนี้ด้วยใช่ไหมเสแมวหรือยังไง
น้องคนนี้น่าสงสารเสียงไม่
ใช่ครับนโยบายของรัฐบาลต้องมีความชัดเจนในการจัดการเรื่องนี้เพราะเราจัดการในเรื่องภูมิคุ้มกันของเราเองก่อนเนี่ยนะครับคือมีเจ้าหน้าที่ที่มีประสิทธิภาพแล้วก็เราต้องใช้กฎหมายบังคับเนี่ยเพื่อจัดการเพราะเราปฏิเสธไม่ได้ผลประโยชน์ที่มันเกิดบริเวณชายแดนเนี่ยมันก็เรียกว่าธุรกิจสีเทาธุรกิจสีเทาซึ่งมันก็จะมีทั้งต่างชาติทั้งจีนเทาอินเดียเทาฝรั่งเทาเขมรเทาอะไรไทยเทาอะไรต่างๆแต่เทาตรงนี้ที่มันเกิดขึ้นได้เนี่ย
อืม เมื่อวานมันตีกัน
เพราะมันเกิดขึ้นจากไทยเทา
จีนเทากับเขมรเทามันตีกัน
ไทยเทาที่เกิดขึ้นก็คือจริงๆน้ำหนักมันจะไปที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงเนี่ยแหละครับฉะนั้นรัฐบาลจะต้องเข้าไปที่ต้นเหตุตรงนี้ให้เจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยมีความตระหนักมีความรับผิดชอบในหน้าที่แต่ตรงนี้เมื่อรัฐบาลนโยบายชัดเนี่ยการที่จะทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมันมีความเข้มงวดและมีประสิทธิภาพยืนยันครับสุดท้ายต้องมีประชาชนอยู่ในสมการให้พี่น้องประชาชนมาตรวจสอบได้แบบโปร่งใส
ตรงปอยเปต เมื่อวานเนี่ย คือเดี๋ยวความอดอยากความลำบากมันก็
ประชาชนมาตรวจสอบได้แบบโปร่งใส ตรงนั้นแหละครับรับรองได้ความมันแตกเองครับประชาชนจะรู้หมดนะครับไอ้ช่องธรรมชาติตรงไหน
บานปลาย
มีไว้เพื่อพรางมันไหลเป็นของจริงอันไหนที่เข้าออกสะดวกสบายอะไรประชาชนมันรู้ทั้งแนวนะครับ
คือถ้าไม่มีไทยเทานี่เขมรเทาจีนเทาก็จะหายไปโดยปริยาย
นะ ก็ ไม่มีเกิดอาหารโดยปริยายถูกต้องใช่เพราะลูกค้าจริงๆเนี่ยมันก็มาจากฝั่งไทยอีกถ้าเรามีการเข้มงวดมีมาตรการคัดกรองไปเนี่ยพอลูกค้าไม่ไปเจ้าหน้าที่ที่ไปทำงานก็เสียที่เดียวกันไอ้คนถูกหลอกก็ประเทศไทยอีกเหมือนกันในปีทางปีทางตะวันออกนะครับเป็นลูกค้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่โดนหลอกนะมันก็คือคนไทย
งั้นก็น่ากลัว
ไอ้เจ้าหน้าที่ที่ไปเอื้ออนูก็คนไทยอันนี้คือสิ่งที่น่ากลัวนะที่บอกเราคงจะต้องดูเหรียญสองหน้า
อืม
เออ
ในเรื่องตอนนี้เราจะทำที่มันยาวนานจนเกินควรแล้วกลายเป็นเหตุว่าเฮ้ยเขาไปคิดว่าเป็นพื้นที่เขาไปเลยนะครับตอนนี้พอไอ้ความยาวนานเนี่ยคนก็ถึงตั้งข้อสังเกตเฮ้ยที่จริงพอเรื่องนี้ไปทำมันจบไปแล้วเนี่ยตอนนั้นมันยึดเขมรสามฝ่ายรู้ไหมเฮ้ยมันจบแล้วมันก็น่าจะต้องผลักดันกลับไปพอผลักดันกลับไปปั๊บเนี่ยเราก็จัดการแนวเขตแล้วเราก็ว่ากันไปชัดเจนแต่
อืม ใช่ อืม อืม
ค่ะ
ตรงนี้พอจากความยาวนานแล้วทิ้งไว้เนี่ยจนเขาสร้างเป็นชุมชนที่เข้มแข็งแล้วก็เราไม่กล้ากลับเข้ามาเพราะตอนนั้นเนี่ยเราก็เกรง ตัวเรื่องความปลอดภัยให้ระยะยิงปืนใหญ่เขามาถึงไม่วางทุ่นระเบิดไหมเพราะสไตล์กัมพูชานี่ต้องทุ่นระเบิดทุ่นระเบิดอ่าระยะยิงอะไร
อืม
อืม
ต่างๆเนี่ยเราถึงต้องเอาพี่น้องประชาชนถอยออกไปไงเพราะเราอยู่แล้วไม่ปลอดภัย
อืม
พอถอยออกไปปั๊บเนี่ยไอ้พวกนี้เขามาอยู่เขาไม่ถอยนี่ อยู่ของมันเลยอ่ะ
<clears throat>
อืม
ใช่
นั่นแหละครับมันก็เลยเป็นปัญหาเพราะเป็นปัญหาเสร็จปุ๊บโอ้โหแล้วพื้นที่แถวหนองจานมันเป็นแบบพื้นที่ราบอะครับ
อืม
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 มันเป็นพื้นที่ที่สะดวกเรื่องการค้าของเถื่อนนะพูดกันตรงๆนะครับมันก็เลยเกิดไอ้สิ่งสีเทาเนี่ยเกิดขึ้น
ค่ะ
ฉะนั้นตรงเนี้ยถ้ารัฐบาลไม่เข้มงวดนะครับแล้วก็ไม่มีมาตรการเด็ดขาดในการลงโทษเจ้าที่ต่างๆเนี่ยโอกาสที่จะเกิดไอ้ธุรกิจสีเทาและผลประโยชน์ลักษณะแบบนี้มากเลยครับเพราะว่าผลตอบแทนมันสูงมากๆใช่ครับผม
ใคร ใครจะเป็นเจ้าภาพนะฮะในการล้างไทยเทาเนี่ยเสแมวเอาทหารหรือตำรวจหรือว่าฝ่ายปกครองหรือยังไงดี
อ่ามันลำบากครับเพราะว่าที่กล่าวมาแล้วทั้งต้นเนี่ยถูกกล่าวหาว่าเป็นสีเทาไปด้วยแล้วเหมือนกันในระดับ
อืม
อ๋อ
เออนั่นแหละครับฉะนั้นจริงๆเจ้าที่ส่วนกลางที่เป็นครับที่มีเรื่องความอำนวยความยุติธรรมเนี่ยและการคัดเลือกเจ้าที่ที่ไปประจำพื้นที่ชายแดนอะไรเนี่ยต้องมีการหมุนเวียนนะครับอย่าให้เป็นปักหลักกันอยู่นาน
อืม
เนี่ย
เพราะพอไปปักหลักกันอยู่นานเมื่อไหร่เนี่ยอิทธิพลมันจะตามมาพอตามมาจากความเคยชินแล้วมันเลยกลายเป็นผู้มีอิทธิพลไปเลยฉะนั้นเมื่อก่อนในอดีตตอนที่มีการสู้รบเนี่ยทหารเนี่ยเขาถึงมีการต้องหมุนเวียนนะ
อืม
อืม
ในการผลัดเปลี่ยนไปเพราะเขากลัวไอ้การที่ไปวางกำลังไว้นานๆเนี่ยไอ้ตัวหน้าเดี๋ยวมันก็จะมีอิทธิพลไปโดยธรรมชาติ
อืม ใช่
ครับผม
แล้วตอนนี้เขาหมุนไหมคะทหารที่ไปประจำการ ไปคุม
โอ้มันก็ใช้กำลังหลักในพื้นที่ตรงนี้ถ้ามันหมุนมันกลายเป็นเป็นหมุนพวกเดียวกันอยู่ตรงนั้นแหละครับ
เออ
อืม
อืม
คือเมื่อกี้พอฟังดูแล้วเนี่ย
มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงจากหน่วยจากพื้นจากพื้นที่อื่นมาจริงๆเนี่ยมันก็หน่วยในพื้นที่มีหลายหน่วยมันอาจต้องสลับแล้วก็แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดครับถ้ามีการตรวจสอบจากประชาชนให้ได้ง่ายๆเนี่ยรับรองได้ครับ มันมันมันจะมีความลงตัวได้ในการแก้ไขสถานการณ์ใช่ครับผมครับ
อืม
พอฟังฟังดูแล้วสิ่งที่บอกว่ากลัวก็คือกลัวว่าการผลักดันออกไปเนี่ยทำไม่เต็มที่เพราะว่ามันเป็นดินแดนผลประโยชน์ใช่ไหมคะมันก็เลยอาจจะ
อ่าใช่
อืม
ยังรักษาเอาไว้
แล้วจริงๆเนี่ยพอ อ่านั่นแหละครับมันเนี่ยมันมันเลยจึงมีการรักษาเอาไว้แต่ที่บอกไอ้เหรียญสองหน้าตรงเนี้ยไอ้ตัวผลประโยชน์ตรงเนี้ย แล้วมันค่อนข้างมากนะครับเพราะว่ามันไม่ว่าจะเป็นค่าของเถื่อนแรงงานเถื่อนการพนันแกมเมอร์บ่อนการพนันคาสิโนอะไรเต็มไปหมด
ตีมูลค่าได้ไหมคะเสแมว
แล้วมันเลยเลย โอ้โหมันก็ที่เป็นมูลค่าที่เป็นปัญหากันอยู่นี่แหละก็ไปสร้างความร่ำรวยให้กับทางฝั่งผู้นำกัมพูชาพอสมควรนะถือว่าเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ของเขามันถึงเป็นข้อเปรียบเทียบเนี่ยเฮ้ยทำไมพื้นที่ภาคภาคหนึ่งกับเขากำลังจะไปอีสานเนี่ยไอการปะทะมันน้อยเหลือเกินการสู้รบหนักไม่มีเลย
อืม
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 เพราะมันเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ของเขาอ่ะบางทีเรารบอยู่ทางอีสานใต้เนี่ยนะถ้ามาจัดการตรงนี้แบบเข้มงวดนะมี
อืม อืม
ค่ะ
เป้าหมายจะไปจัดการในทางพื้นที่ทำมากินดีเทานะ
อืม
ดีไม่ดีไอ้การยึดทางอีสานใต้เนี่ยจะไม่เกิดก็ด้วยซ้ำไป
อืม
จะเกิดเบาบางลงด้วยซ้ำไป
อืม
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 ถ้าเรามีเป้าหมายว่าจะไปจัดการพื้นที่ยุทธศาสตร์ทางนี้นั่นแหละครับ
อืม
จริงๆก็ถ้าจัดการดีๆเนี่ยเอาให้วุ้นเส้นหายใจไม่ออก ปิดซีชายแดนตรงเนี้ยนะ
อ่าตรงนี้เนี่ย ข้อจัดการฮุนเซนคือทำให้ต้องส่งผลกระทบกับรายได้ของเขาคือพื้นที่ตรง
ใช่ใช่
อืม
นี้แล้วก็กลับมานี่แหละที่มีผู้แนะนำเยอะๆเลยที่เขามามีอะไรรายได้ผลประโยชน์หรือการลงทุนอะไรในเมืองไทยเนี่ยนะครับหรือไปซื้อทรัพย์สินอสังหาต่างๆเนี่ยการกดไอ้ปปงเรื่องฟอกเงินอะไรเนี่ยต้องไล่เส้นเงินมาที่นี่แหละครับ เพราะถ้าเรามาจัดการในตรงนี้มันเป็นในประเทศไทยเรา รับรองได้ที่การเหมือนที่สไตล์ยึดทรัพย์อะไรต่างๆนะครับเพราะเราต้องมาชดเชยในการที่
ครับ
เราต้องมีผู้เสียหายผู้บาดเจ็บล้มตายกันจริงไหมเราก็ใช้ทรัพย์สินเขาเนี่ยที่เขามาอยู่ในไทยนี่แหละ เราต้องตรวจสอบและยึดอายัดไว้ตรงนี้รับรองได้ผลชะงักเลย
จริงๆแม่ทัพหนึ่งทุบโต๊ะอีกสักหน่อยนะเสแมวจะคึกคักกว่านี้นะ
โอ้ง่ายเลยเพราะมันประกาศกฎอัยการศึกมันเบ็ดเสร็จอยู่ได้
อ่า
มันได้ทุกวิธีการเลย
อ่า
มันไม่ต้องไปพึ่งกฎหมายปกติเลยแล้วมันสามารถเอาอำนาจเรียกไอ้เจ้าหน้าที่ที่มีอำนาจหน้าที่กฎหมายปกติมาจัดการได้หมดจริงนะครับเพราะมันจะต้องเกี่ยวข้องกับการฟอกเงิน ตำรวจไซเบอร์นะครับทุกฝ่ายหมดตำรวจตระเวนชายแดนอะไรต่างๆใช่ครับมันมันถึงจะไอ้ตรงนั้นได้
เอาละครับก็ได้ข่าวนี้ก่อน
ตรงนี้ถ้าแม่ทัพหนึ่งทุบโต๊ะหมุนอำนาจกฎอัยการศึกรับรองจัดระเบียบได้รวดเร็วเหมือนตอนเนี้ยที่จังหวะตรงนั้นรบมันมันไม่ของเราไม่ได้เกิดการปะทะแรงนะแต่ว่าไอ้จังหวะนั้นแหละที่มากวาดทำให้ชุมชนเขาออกไปได้ไง
อ่า
อืม
ครับอ่าหวังว่าเรื่อง
จังหวะอันนี้ถูกต้องแล้วเพียงแต่ว่าณตอนนี้ขยายผลขยายผลยังทำได้อยู่นะ
อืม
ครับ
อืม
ที่สำราญบอกว่าเอ้แล้วเราจะไปล้อมรั้วลวดหนามได้อยู่นะครับเพราะว่าเราอ้างฐานจากการที่พฤติการของกัมพูชาปฏิบัติกับ
อืม
ได้
พื้นที่ภาคสองเนี่ยคือการมาวางทุ่นระเบิด
อืม
ฉะนั้นเราบอกว่าที่เราไปต้องขึงลวดหนามเนี่ยในแนวปฏิบัติการเราเนี่ยเพื่อไม่ให้เขาย้อนรอยกลับมาวางทุ่นระเบิดเพื่อความปลอดภัย
ครับ
ของกำลังพลและประชาชนเราใช่ครับผมครับ
อืม
อ่าฝาก
ใช้สิทธิ์ป้องกันตนเองใช่ครับผมครับ
ฝากถึงบิ๊กใหญ่แม่ทัพภาคหนึ่งด้วยนะ ขอบคุณครับเสแมวครับขอบพระคุณนะครับ
ด้วยความยินดีครับผมครับ
ครับ
ขอบพระคุณค่ะพลโทภราดรพัฒนถาบุตรนะคะเอ๊ะเข้าใจว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยยังมีการประกาศกฎอัยการศึก
ใช่ใช่ใช่
อืม
นะฮะ
อืม
นี่ทำอะไรได้อีกเยอะนะตอนนี้ก็ผมว่าแม่ทัพภาคหนึ่งกองทัพภาคหนึ่งเขาก็พยายามอยู่นะ ก็ดูกันต่อไปนะยังไม่สายที่จะจัดการให้มันเข้มข้นขึ้นอีกหน่อย
อืม อืมต้องทำไงคะต้องทำค่ะแผ่นดินไทยต้องเป็นของไทย
ค่ะเอาละค่ะ อันนี้เป็นช่วงที่สองนะคะเดี๋ยวช่วงต่อไปเราจะมาจับตาเรื่องประเด็นการเมืองด้วยนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ใครที่กำลัง รอโปรโมชั่นสินค้าสุดพิ
โอเค จบขอบคุณมากนะคะช่องรวมหัวทีวีขอโทษขออนุญาตนี่ทุกคนจะให้ดูคลิปนี้ก่อนนะ
มาสร้างบ้านกระท่อมและพื้นที่อยู่อาศัยโดยไม่ได้รับอนุญาตจากทางการไทยแม้แต่น้อย แม่ทัพภาคสองยืนยันเสียงแข็งว่าการรื้อถอนครั้งนี้
น่าจะช่องอานมาไหม
ไม่ใช่การละเมิดสิทธิ์ใคร แต่เป็นการปกป้องอธิปไตยและความมั่นคงของชาติเพราะหากปล่อยปละละเลยไปวันหนึ่งอาจกลายเป็นการอ้างสิทธิครอบครองดินแดนโดยพฤตินัยซึ่งจะสร้างปัญหาบานปลายต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
ช่องอานมาเนี่ย
ขณะเดียวกันเมื่อข่าวนี้ถูกเผยแพร่ต่อสาธารณะได้เกิดเสียงสะท้อนจากประชาชนหลากหลายมุมมองบางส่วนชื่นชมการตัดสินใจของกองทัพมองว่าเป็นการแสดงจุดยืนที่ชัดเจนว่าแผ่นดินไทยต้องเป็นของไทยไม่มีใครสามารถเข้ามายึดครองหรือทำกินโดยไม่ถูกต้องได้ แต่ก็มีอีกบางกลุ่มที่ตั้งคำถามว่าการรื้อถอนบ้านกว่า แปดสิบ หลังจะกระทบต่อชีวิตผู้คนที่อยู่อาศัยหรือไม่ขอความคิดเห็นหน่อยครับ
โอ้ เอาความคิดเห็นเหรอ
หลังจากแม่ทัพภาคสองสั่งการอย่างเด็ดขาดให้รื้อถอนบ้านเรือนของชาวกัมพูชาที่บุกรุกเข้ามาสร้างผิดเขตแดนในฝั่งไทยกว่า แปดสิบ หลังคาเรือน ภาพที่เผยแพร่ออกมาสะท้อนให้เห็นความชัดเจนว่าบ้านเรือนเหล่านี้ตั้งอยู่บนที่ดินซึ่งเป็นเขตแผ่นดินไทยโดยถูกต้องตามกฎหมายและหลักสากลแต่ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมามีการลักลอบเข้ามาสร้างบ้านกระท่อมและพื้นที่อยู่อาศัยโดยไม่ได้รับอนุญาตจากทางการไทยแม้แต่น้อย แม่ทัพภาคสองยืนยันเสียงแข็งว่าการรื้อถอนครั้งนี้ไม่ใช่การละเมิดสิทธิ์ใครแต่เป็นการปกป้องอธิปไตยและความมั่นคงของชาติเพราะหากปล่อยปละละเลยไปวันหนึ่งอาจกลายเป็นการอ้างสิทธิครอบครองดินแดนโดยพฤตินัยซึ่งจะสร้างปัญหาบานปลายต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
อืม
ขณะเดียวกันเมื่อข่าวนี้ถูกเผยแพร่ต่อสาธารณะได้เกิดเสียงสะท้อนจากประชาชนหลากหลายมุมมองบางส่วนชื่นชมการตัดสินใจของกองทัพมองว่าเป็นการแสดงจุดยืนที่ชัดเจนว่าแผ่นดินไทยต้องเป็นของไทยไม่มีใครสามารถเข้ามายึดครองหรือทำกินโดยไม่ถูกต้องได้ แต่ก็มีอีกบางกลุ่มที่ตั้งคำถามว่าการรื้อถอนบ้านกว่า แปดสิบ หลังจะกระทบต่อชีวิตผู้คนที่อยู่อาศัยหรือไม่ขอความคิดเห็นหน่อยครับ
ก็ เดือดร้อนก็ช่วยไม่ได้นะ เพราะมันเป็นแผ่นดินไทยมันก็ต้องคืนให้ประเทศไทยมันก็ต้องคืนให้คนไทย จะบอกว่าบ้านเรือน อ่าที่เขมรเข้าไปสร้างไปยกอยู่ พอถูกยึดคืนแล้วมันก็ต้องถูกรื้อถูกทุบ แล้วมันจะทำให้ประชาชนคนเขมรเดือดร้อนไหมมันก็ต้องเดือดร้อนก็ต้องยอมรับเนาะเพราะมันเป็นแผ่นดินไทย อ่ะทุกคนถ้าถ้าเราคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราไม่รื้อไม่ทุบไม่ถอน เราไม่ทำเพราะเราสงสารเดี๋ยวประชาชนคนเขมรจะไม่มีที่อยู่อาศัย แต่มาดามอ้วนจะเปรียบเทียบตรงนี้ให้ฟังนะว่า อย่างตอนนั้นที่เป็นที่ป่าสงวนของประเทศไทยบางส่วนใช่ไหม เหมือนอายกตัวอย่างที่แถววังน้ำเขียวเนาะ แถวทับลาน ตอนหลายปีก่อนจำได้ไหม คือกวาดล้าง มันมีการไปสร้างรีสอร์ทอยู่ตาม ป่าเขาแถวทับลาน รีสอร์ทนั้นลงทุนสามสิบล้านสี่สิบล้านบางรีสอร์ทร้อยล้านที่ไปลงทุน พอกรมป่าไม้อ่าที่อะไรนะอุทยานแห่งชาติ ลงไปตรวจสอบ แล้วกลายเป็นว่าบุกรุกที่อุทยานแห่งชาติถูกดำเนินคดี ให้รื้อถอน รีสอร์ทเหล่านั้นออกให้หมดให้เกลี้ยง สามสิบสี่สิบล้าน ก็ต้องถูกทุบหายวับไป ในพริบตา เพราะฉะนั้นเราปราบคนไทยยังไงเราก็ต้องปราบเขมรแบบนั้น เราจะมาเรียกร้องว่ามนุษยธรรมเขมรจะเดือดร้อนไม่ได้ ถ้าลองไปเปรียบเทียบถ้าคุณปราบปรามคนไทยไปลุกที่ป่าสงวน คุณเขาไปลงทุนสามสิบสี่ล้านเราเห็นเรายังเสียดายแทนเจ้าของเลยตั้งสามสิบสี่สิบล้านที่ไปลงทุนทำรีสอร์ททุบทิ้งแบบ หายแวบไปกับตาเงินสามสิบล้านแวบ ไม่ได้คืนไม่มีค่าชดเชยเงินสามสี่สิบล้านลงทุนไปหายเกลี้ยง ไม่ได้คืนค่ะ เพราะคุณผิดทำผิดกฎหมายเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ต่างกันใช้กฎหมายแบบนี้กับคนไทยก็ต้องใช้กฎหมายกับเขมรในฐานะมาบุกรุกประเทศไทยมาสร้างบ้านเรือนอยู่บนแผ่นดินไทยซึ่งไม่ใช่คนสัญชาติไทยเพราะฉะนั้นสิ่งที่แม่ทัพภาคสองทำการรื้อถอนถูกต้องแล้วและชอบธรรมโอเคนะคะคลิปนี้ ฝากด้วยแล้วก็เปิดช่องใหม่สำรองไว้เผื่อเป็นการ ถูกปิดกั้นแล้วมันจะ ขึ้นไลฟ์สดไม่ได้ เปิดช่องนี้ไว้สำรอง ฝากติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ